สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อเข้ามาใหม่อีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นเวลหกรูนะคะ เอ็ม ไอ เอส อาร์ นะคะ ชุดนี้กว้าง เก้าครึ่ง สิบครึ่งค่ะ มาพร้อมยาง สองเจ็ดห้าสี่สิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด คู่นะคะ เป็นปี ยี่สิบ คู่ค่ะ ล้อสวยมากๆเลย ล้อสวยยางสวยเลยนะคะ นี่ ดอกยางหนามากๆเลย นี่ เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อมือสองสภาพสวยเหมือนใหม่นะคะ ล้อสวยยางสวยเลยนะคะ นี่ นี่ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านของลูกค้าเลยนะคะ นี่ ถ้าใครอยู่ใกล้นะคะ ก็สามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยค่ะ นี่ ชุดนี้สวยมากๆเลย ใส่กระบะหกรูนะคะ ได้ทุกรุ่นยกเว้นนาวาร่านะคะ นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ แอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ นี่ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ มีเข้ามาใหม่หลายชุดเลย นี่ จะเป็นล้อใหม่นะคะ จะเป็นยางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ จะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เอ ที นะคะ เส้นละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ จะเป็นขอบ สิบห้า นะคะ สามสิบเอ็ด คูณ สิบจุดห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ เส้นละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ จะเป็น เอ็ม ที นะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นี่ เส้นละ สามพันสองร้อย บาทนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ จะเป็น สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ยางลีโอนะคะ เส้นละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ แวะมาเลือกดูได้นะที่ร้านนะคะ มีให้เลือกหลายเบอร์เลย สอบถามเข้ามาก่อนได้เลยค่ะ จะเป็นล้อใหม่ยางใหม่เก๋งขอบสิบห้านะคะ ชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ นี่รีโวนะคะ ขอบสิบเจ็ดนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ชุดไหนยังอยู่นะคะ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยค่ะ จะเป็นขอบสิบเจ็ด ห้ารูร้อยนะคะ ใส่ออติสนะคะ นี่มีให้บริการลูกค้านะคะ นี่ล้อใหม่พร้อมยางมือสองนะคะ ชุด หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุย ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลาย ไซส์เลย ห้ารูหกรูนะคะ มีให้เลือกหลายชุดเลยค่ะ จะเป็นยางใหม่ ซูแม็กนะคะ สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหกนะคะ เส้นละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่ จะเป็นยางหลินหลงนะคะ เอ็ม ที สองหกห้าหกสิบสิบแปดนะคะ เส้นละ สามพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ นี่ จะเป็น ล้อใหม่นะคะ ล้อใหม่ยางใหม่เก่งนะคะ ชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ สวยๆเลยนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายชุดเลย จะเป็นล้อใหม่ยางใหม่นะคะ จัดโปรนะคะ นี่ลายดอกไม้ขอบสิบหกนะคะ ชุด หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่อีกหนึ่งชุดนะคะ นี่ จะเป็นหยดน้ำห้ารูขอบสิบหกนะคะ มาพร้อมยาง เอ ที นะคะ สองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ โยโกฮาม่านะคะ ดอกหนาๆสวยมากๆเลยนะคะ นี่ชุดนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ สวยมากๆเลย เป็นล้อใหม่นะคะ ล้อใหม่มาพร้อมยางมือสองนะคะ นี่ นี่จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ Toyota Legender นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคา สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ มาพร้อมยางดันลอป สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปลายปี ยี่สิบสอง นะคะ สามารถกดเข้าไปในลิงก์เพจร้านด้านล่างได้เลยนะคะ สอบถามในเพจร้านได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะ มาจากเชียงยืนมาจากขอนแก่นนะคะ ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางห้องฮี ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้า กิโลค่ะ นี่จะเห็นป้ายสัญญาการยางนะคะ แล้วก็จะมีป้ายโอตานิอยู่ข้างบนร้านนี่นะคะ นี่ แวะมาสอบถามเลือกดูได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่านะคะ แวะมาเลือกดูก่อนได้เลยค่ะ นี่ หน้าร้านของเรานะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ จะเป็นล้อเดิมนะคะ มีหลากหลายตัวเลย นี่ ล้อเดิมขอบ สิบห้า ขอบ สิบหก รีโวนะคะ นี่ ใส่รถตู้นะคะ ก็มีนะคะ จะเป็นยางใหม่ยางมือสองนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายเบอร์เลยนะคะ นี่ ขอบคุณ เอฟ ซี จากทุกๆช่องทางนะคะ นี่ที่แวะมาอุดหนุนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ